เป็นเมนเบอร์กับรายการกชิปคอนเสิร์ตทัวร์ 日か月あなたも迷う時があるのってかざせば。 ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะอีอี